อารยธรรมจีน จีนเป็นชาติที่มีความเจริญมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีอารยธรรมเก่าแก่จนได้ชื่อว่าเป็นอู่อารยธรรมของชาติตะวันตก อาจแบ่งยุคสมัยประวัติศาสตร์ของจีนได้ดังนี้ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ 1. ยุคหินเก่า จีนเป็นดินแดนที่มนุษย์อาศัยเป็นเวลานานที่สุดในทวีปเอเชีย หลักฐานที่พบคือ มนุษย์หยวนโหม่ มีอายุประมาณ 1,700,000 ปี พบที่มณฑลยูนนาน ภาคตะวันออกเฉียงใต้ของจีน และพบโครงกระดูกของมนุษย์ปักกิ่งอีกด้วย 2. ยุคหินกลาง มีอายุประมาณ 10,000 ถึง 6,000 ปี ใช้ชีวิตกึ่งเร่ร่อน ไม่มีการตั้งหลักแหล่งถาวร มีการพบเครื่องถ้วยชาม หม้อ มีการล่าสัตว์ เก็บอาหาร เครื่องมือหินที่ใช้ในชีวิตประจำวันคือ หินสับ ขูด หัวธนู เป็นต้น 3. ยุคหินใหม่ มีอายุประมาณ 6,000 ถึง 4,000 ปี เริ่มตั้งหลักแหล่งเป็นชุมชน รู้จักเพาะปลูกข้าวฟ่าง เลี้ยงสัตว์ ทอผ้า ปลูกบ้านมีหลังคา ในยุคหินใหม่นี้ มีมนุษย์ทำเครื่องปั้นดินเผาที่สวยงามมากขึ้น และเขียนลายสี 4. ยุคโลหะ มีอายุประมาณ 4,000 ปี หลักฐานที่เก่าสุดคือ มีดทองแดง และยังพบเครื่องสำริดเก่าที่สุด ซึ่งนำมาใช้ทำภาชนะต่างๆ เช่น ที่บรรจุไวน์ สมัยประวัติศาสตร์ แหล่งอารยธรรมของจีน ถือกำเนิดในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำฮวงโห ทั้งนี้ จีนเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ในสมัยราชวงศ์ชาง ระหว่าง 1776 ถึง 1112 ปีก่อนคริสตศักราช เมื่อมีการใช้ตัวหนังสือ รูปภาพเขียนบนกระดูกสัตว์ หรือกระดองเต่า 1. ประวัติศาสตร์สมัยโบราณ หรือสมัยคลาสสิก เริ่มตั้งแต่ราชวงศ์ชาง และสิ้นสุดในราชวงศ์โจว ประมาณ 1776 ถึง 221 ปีก่อนคริสตศักราช จีนมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านปรัชญา เช่น ลัทธิขงจื๊อ ลัทธิเต๋า 2. ประวัติศาสตร์สมัยจักรวรรดิ เริ่มตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉิน เมื่อประมาณ 221 ปีก่อนคริสตศักราช จนกระทั่งถึงตอนปลายของสมัยราชวงศ์ชิง หรือเชง ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายของจีน ในคริสตศักราชที่ 1912 เป็นช่วงเวลายาวนานกว่า 2,000 ปี เป็นยุคที่จีนผนวกดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลให้อยู่รวมภายในจักรวรรดิเดียวกัน 3. ประวัติศาสตร์สมัยใหม่ เริ่มตั้งแต่สมัยปลายราชวงศ์ชิงเป็นต้นมา ด้านจิตรกรรม ในสมัยราชวงศ์ฮั่น มีการเขียนภาพบนผ้าไหม และการแกะสลักบนแผ่นหิน สมัยราชวงศ์ถัง มีการพัฒนาการใช้พู่กันสีและกระดาษภาพ ด้านประติมากรรม ส่วนใหญ่เป็นเครื่องปั้นดินเผาทำจากดินสีแดง มีลวดลายต่างๆ ด้านวรรณกรรม สามก๊ก สันนิษฐานว่าเขียนในคริสตศตวรรษที่ 14 เป็นเรื่องของความแตกแยกในจีน ตั้งแต่ปลายสมัยราชวงศ์ฉินจนถึงราชวงศ์ฮั่น ซ้องกั๋ง เป็นเรื่องประท้วงสังคม เรื่องราวความทุกข์ของผู้คน หงเหลอม่ง หรือความฝันในหอแดง เด่นที่สุดในคริสตศตวรรษที่ 18 เรื่องราวเต็มไปด้วยการแข่งแย่ง